ในที่สุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ไม่สามารถสานต่อความสำเร็จจากชัยชนะเหนือเซาท์แฮมป์ตันในเกมที่แล้วได้นะครับแพ้ไบรตันคาบ้านเลยนะครับด้วยสกอร์1-3นะฮะนี่คือการแพ้ให้กับไบรตันเป็นนัดที่ 6 ในรอบ 7 เกมหลัง แล้วก็เป็นการแพ้ไบรตันคาบ้านนี่ 3 ซีซั่นติดต่อกันเข้าให้แล้วนะครับนอกจากนี้นะฮะนี่ยังเป็นความปราชัยนัดที่ 6 นะครับปราชัยคาบ้านเนี่ยนัดที่ 6 จากการเล่นมาทั้งหมด 12 เกมของฤดูกาลนี้นะฮะนี่คือผลงานที่ห่วยแตกที่สุดนะครับนับตั้งแต่ปี 1893 1894 นะครับซึ่งฤดูกาลดังกล่าวเนี่ยเล่น 12 นัดพวกเขาแพ้ไป 7 เกม นะครับเรียกได้ว่าสถิติที่แย่ๆต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นพลั่งพลูมามากมายแล้วครับหลังจากที่คาบ้านต่อไบรตันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยมันมี เหตุผลหลากหลายอย่างแหละครับที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ไปนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องของเกมรับนะฮะสมาธิไม่ดีในลูกแรกนะครับเปิดเกมมาไม่กี่นาทีก็เสียประตูอีกแล้วนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะจบจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วแต่มันก็ยังอยู่นะครับ นะฮะเรื่องของสมาธิเกมรับในช่วงการออกสตาร์ทเกมนี้ยังแย่เหมือนเดิมนะครับลูกประตูที่ 2 ที่มิโตมะยิงนี่ก็เริ่มตั้งแต่การประกบตัวไม่ดีเปิดปล่อยให้ยากุบามินเตมันได้เปิดบอล ข้ามไปทางเสาสอง นะครับ ในรายละเอียดของเกมรุกก็น่าตำหนิอีกเช่นกันนะครับกับการที่ว่า ตลอดทั้งเกมเนี่ย90 นาทีเนี่ยลูกทีมของรูเบน อโมริมนะครับได้ยิงตรงกรอบไปแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็เกิดขึ้นจากลูกจุดโทษของบรูโน่ แฟร์นันด์สนั่นเองนะหมายความว่าในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยคุณเอาเวลาไป ทำยังไงถึงได้ยิงไม่เข้ากรอบเลยในลักษณะนี้ นะครับเดี๋ยวขอย้อนไปพูดถึงเรื่องของเกมรับนะฮะที่มันทำให้ทีมเนี่ยเสียถึง 3 ลูกนะครับโดยเฉพาะกับลูก3เนี่ยนะครับที่ผมจะขอเน้นเลยนะฮะมันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลขององเดร โอนาน่านะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่พอใจแหละครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยองเดร โอนาน่านะครับก่อความผิดพลาดอันนำมาซึ่งการเสียประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 10เขาให้แล้วนะอันนี้ผมขออ้างอิงสถิติจากThe United Extra นะครับซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นทีมงานที่เก็บสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงนะครับแล้วมันก็มีการหยิบยกไปเทียบกับผลงานของดาบิด เดเคอาอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะกับการที่คุณจะต้องโดนเปรียบเทียบโอเคครับองเดร โอนาน่าเนี่ยเพิ่งจะมีผลงานดีๆมาก่อนหน้านี้นะครับก็มี เซฟช่วยทีมอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับโอเคเรื่องนั้นเราก็ต้องชื่นชมแต่ว่าเรามาพูดถึงในจังหวะเนี้ยนะครับมันก็ทำให้เราย้อนกลับไปถึงเห็นถึงความผิดพลาดในอดีตมันผุดขึ้นมาอีก นะครับ คือตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันเป็นงานที่ยากที่สุดในสนามแล้วแหละนะครับเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเขาพลาดเนี่ยมันพลาดแล้วพลาดเลยแล้วก็เสียประตูเลยถ้าเกิดเป็นตำแหน่งอื่นเนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าคุณเป็นฟูลแบ็กเนี่ยคุณพลาดมันยังมีเซนเตอร์คอยซ้อนให้ใช่ไหมอาจจะมีมิดฟิลด์ตัวรับมาช่วยถ้าเป็นกองหน้าพลาดไปก็แค่ยิงประตูไม่เข้าแต่ถ้าเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยคุณ พลาดแล้วคือเสียประตูเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเอามาผนวกกับการที่ว่า เป็นผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยภารกิจเนี้ยมันจะยิ่งยากและกดดันเป็นเท่าทวีนะครับเพราะเป็นทีมที่โดนจับตามองเยอะมากที่สุดทีมหนึ่งของโลกอยู่แล้ว นะครับจริงอยู่ครับที่บรรดาผู้รักษาประตูตัวท็อปคนอื่นๆเนี่ยนะฮะอลิสซงเบเกอร์เอยทีโบกุกตัวเอยปีเตอร์เช็คเอยเอ็ดวินฟานเดอร์ซาเอยพวกนี้นะครับมันเคยก่อความผิดพลาดกันมาทั้งหมดแหละนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น แบบเดิมๆซ้ำซากหรือว่าเกิดขึ้นแบบหมู่ๆแบบนี้แบบที่อองเดรโอนาเขาเป็นเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาพลาดในเกมนี้มันก็ควรจะต้องโดนวิจารณ์แล้วก็โดนวิจารณ์หนักๆนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ในจังหวะที่ แมนยูไนเต็ดเนี่ย เสียก่อนเสียลูกสามมันคือก็ตามหลังลูกเดียวอะถูกไหมนับตามหลังอยู่ 1-2 เนี่ยนั่นหมายความว่า คือเพื่อนกำลังพยายามที่จะตีเสมอให้ได้เนี่ยแต่คุณดันมาก่อความผิดพลาดพลาดเองพลาดหมู่ๆแบบเนี้ย จนทำให้ทีมต้องตามหลัง2ประตูต้องออกแรงหนักกว่าเดิมเป็น 2-3 เท่าทวีแบบนี้นะครับ มันยิ่งทำให้ บั่นทอนกำลังใจอะนะครับมันไม่ใช่แค่บั่นทอนกำลังกายนะที่คุณต้องออกแรงหนักกว่าเดิมเพื่อการตีเสมอหรือยิงเพื่อชนะเนี่ยนะครับมันยิ่งเป็นการบั่นทอนสภาพจิตใจที่มันก็กดดันก็เครียดอยู่แล้วกับการเล่นของไบรตันด้วยเนี่ยนะครับเป็นทีมที่แย่งบอลแม่งยากนะครับแล้วบางทีมันก็มีจังหวะลูกตุกติกการล้มอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแม่งโคตรอึดอัดในเวลาเล่นกับมันถูกไหม นะครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผมรู้สึกว่า ความผิดพลาดของเรนาน่ามันควรจะต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยครับเพราะมันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญแหละครับที่ทำให้ทีมเนี่ยต้องถึงขั้นพุ่งชนกับความปราชัยนะครับ นะคือจังหวะที่มันตามหลังลูกหนึ่งเนี่ยมันยังพอมองเห็นโอกาสนะแต่พอตามหลัง2ประตูเนี่ยคุณต้องออกแรงหนัก 2-3 เท่ามันยิ่งเหนื่อยทั้งกายและจิตใจแหละครับเพื่อนๆคิดว่านะครับรูเบน อโมริมเนี่ยนะฮะก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะไป drop องเดโรนาจากตำแหน่งตัวจริงนะครับจากความผิดพลาดในครั้งนี้นะฮะ แต่ถ้าเขาจะเลือกทำแบบนั้นจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่าอาโมริมก็ดูจะมีความชอบธรรมแหละครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับกับเรื่องราวเหล่านี้คิดว่าอัลไทเบนดีเนี่ยที่เพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับจะสามารถ ขึ้นมาเป็นตัวจริงมีความชอบธรรมมากพอที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงแทนองเดโอนาที่มีความผิดพลาดในเกมกับไบรตันนี้ได้หรือยังครับลองลงความเห็นกันเข้ามานะครับ